ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสี่ยงดวงแล้วก็ลองเอาการ์ดพวกนี้ใส่เข้าไปใน deck ไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือจักรวาลการ์ดยูกิโอนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำตาม รีเควส ที่ท่านผู้ชมขอไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับคือการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ในการทอยลูกเต๋านั่นเองครับผมซึ่งการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ในการทอยลูกเต๋านะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีจำนวนที่โคตรเยอะบอกก่อนเลยนะครับว่าคงไม่สามารถทำได้จบใน part เดียวนะก็จะแบ่งเป็นสักประมาณ3 part ก็แล้วกันก็คือจะเป็น part ของมอนสเตอร์ที่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ทั่วไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว part ที่2อาจจะเป็นพวกแบบมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Deck แล้วก็มีเป็นเวทมนต์กับดักอีกทีหนึ่งด้วยนะครับถือว่ามีการ์ดที่สามารถใช้เอฟเฟกต์ทอยลูกเต๋าได้ค่อนข้างเยอะกว่าที่ผมคิดนะครับแล้วก็มันจะไม่เหมือนกับตอนที่ผมทำพวกการ์ด keyword นะครับการ์ด keyword เนี่ยบางครั้งเราต้องเน้นเป็นพวกการ์ดที่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการ์ดทอยลูกเต๋าอันนี้ผมจัดให้เลยว่ารวมๆนะครับผมอยู่ซีรีส์ไหนก็จัดเข้ามาได้หมดเลยว่าถ้าเกิดว่าทอยลูกเต๋าไปแล้วมันจะกลายเป็นยังไงเนาะแล้วก็พอทอยเสร็จปุ๊บมันจะมีโอ้โหผมบอกเลยว่าเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างมีความซับซ้อนเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันก็คงจะต้องมีบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้าทอยออกมาหน้า1ได้เอฟเฟกต์อะไรหน้า2ได้เอฟเฟกต์อะไร3 4 5 6อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งถือว่าก็มีความซับซ้อนแล้วก็คงต้องใช้ความเข้าใจต้องจำเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับว่าเราต้องการดวงแบบนี้แล้วมันจะไปออกดวงแบบนั้นไหมนะครับผมถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูในของ part แรกนี้นะครับที่เป็น monster effect ทั่วๆไปมาดูกันซิว่าการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ทอยลูกเต๋านี้ท่านผู้ชมจะรู้จักกันสักกี่ใบนะมาเริ่มที่ใบแรกนะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Deformer Mobile Phone ครับผม Deformer Mobile Phone เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวล1พลังโจมตีป้องกัน100ครับเอฟเฟกต์ของมันในแต่ละ turn จะเป็นไปตามสภาพที่มันเป็นอยู่นะครับก็คือตั้งป้องกันหรือตั้งโจมตีนั่นเองนะถ้าเกิดว่าตั้งโจมตีนะครับผม turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราเราสามารถทอยลูกเต๋าได้1ครั้งนะครับและทีนี้หน้าลูกเต๋าออกมาเท่าไหร่ปุ๊บเราจะสามารถหงายการ์ดใบบนสุดของ deck ของเราขึ้นมาได้ครับซึ่งในการ์ดที่เราหงายมานะครับเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Deformer ที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่าอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยไม่สนใจเงื่อนไขครับแล้วการ์ดที่เหลือก็เอากลับเข้าไปใน deck นั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสภาพตั้งป้องกันนะครับ turn ละครั้งในช่วง main phase ของเราเช่นกันเราสามารถทอยลูกเต๋าได้1ครั้งหน้าลูกเต๋าออกมาเท่าไหร่ก็หงายการ์ดใบบนสุดของ deck ขึ้นมาดูเฉยๆครับผมซึ่งถ้าเป็นตั้งป้องกันก็คือดูถ้าเป็นตั้งโจมตีก็คืออัญเชิญมอนสเตอร์ได้นั่นเองเนาะการ์ดใบต่อไป Psycho Rover ครับผม Psycho Rover เป็น monster effect ธาตุมืดเผ่า Psychic เลเวล2พลังโจมตี0ป้องกัน700ซึ่งพอมาชื่อการ์ดใบนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเหมือนทุกทีนะผมอ่านชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับและทีนี้เนี่ยในภาษาญี่ปุ่นคำว่า dice หรือคำว่าลูกเต๋านะครับเขาจะใช้คำว่า Psycholo ครับผมซึ่งไอชื่อการ์ดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการเล่นคำนะครับ Psycholo Ver นะครับผมแต่ถ้าอ่านให้มันดูเป็นภาษาอังกฤษหน่อยก็ Psycho Rover ตามชื่อการ์ดที่ผมได้บอกไปตอนต้นนะเอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับมีอยู่2อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่1เลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าลูกเต๋าที่ทอยได้เป็น 1 หรือ 6 ปุ๊บ เราจะสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field ได้ 1 หรือ 2 ใบทำลายทิ้งไปครับ ส่วนเอฟเฟกที่2นะครับ ในตอนที่การ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ปุ๊บ ให้ทอยลูกเต๋า1ครั้ง ถ้าเกิดว่าหน้าออกเป็น2ถึง5นะครับ เราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาบน field แบบพิเศษครับผม การ์ดใบต่อไป Hellpawn Demon ครับผม Hellpawn Demon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าปีศาจเลเวล2พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 200 เอฟเฟกต์ของมันก็คือผู้ที่ควบคุมการ์ดใบนี้ในทุกๆ Standby Phase จะต้องจ่าย Life Point 500 ครับ ถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมเมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะสามารถทอยลูกเต๋าได้ 1 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าลูกเต๋าที่ทอยออกมาได้ 3 เอฟเฟกต์นั้นจะไร้ผลแล้วก็การ์ดใบนั้นต้องถูกทำลายด้วย และตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังอยู่บน field อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Demon ยกเว้นตัวที่มีชื่อเดียวกันเท่านั้นครับผม ซึ่งไอ้พวก Demon สายเนี่ยนะครับมันเป็น Demon ผมใช้คำว่า Demon สายหมากรุกก็ได้เหมือนกันเนาะจะมีแบบ Pawn บ้างบิชอปบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันก็ถ้าเกิดว่าอยู่บน field หลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ยอีกฝ่ายนึงถึงจะโจมตีได้ แต่ว่าถ้ามีแบบตัวที่เป็นชื่อเดี่ยว ๆ อย่างนี้ก็ไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองครับ การ์ดใบต่อไป Dice Pot ครับผม Dice Pot เป็น Monster Reverse ธาตุแสงเผ่าหินผาเลเวล3พลังโจมตี 200 ป้องกัน 300 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผม เอฟเฟกต์ Reverse ของมันก็คือเมื่อหงายหน้ามาเสร็จปุ๊บผู้เล่นทั้งสองฝ่ายให้โยนลูกเต๋าออกไป 1 ครั้งนะครับผมโดยผู้เล่นที่ได้แต้มน้อยกว่าเนี่ยจะต้องรับความเสียหายตามหน้าลูกเต๋าของอีกฝ่ายหนึ่งไปนะครับถ้าเกิดว่าหน้าลูกเต๋าที่ออกมาเป็น 2-5 ปุ๊บความเสียหายที่จะได้รับก็เป็นหน้าลูกเต๋าคูณ 500 ไปนั่นเองนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งออกหน้าเป็น 6 ปุ๊บความเสียหายที่จะได้รับก็เป็น 6,000 point เลยนั่นเองครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เจ็บปวดมากๆเลย แต่ว่าถ้าทอยลูกเต๋าออกมาแล้วได้หน้าเท่ากันนะครับผมให้ทอยลูกเต๋าใหม่อีกครั้งหนึ่งครับจนกว่าจะตัดสินแพ้ชนะกันได้นะการ์ดใบต่อไป Dark Bishop Demon ครับผม Dark Bishop Demon เป็น Monster Effect ธาตุน้ำเผ่าปีศาจเลเวล3พลังโจมตี 300 ป้องกัน 1,400 การ์ดใบนี้นะครับคนที่ควบคุมมันเช่นกันนะทุกๆ Standby Phase ก็ต้องจ่าย Life Point 500 ครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Demon ที่อยู่บน field ของเราตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งนะครับให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งถ้าหน้าลูกเต๋าออก 1 3 6 ปุ๊บเอฟเฟกต์นั้นจะไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งครับก็ถือว่าทำให้เอฟเฟกต์มันใช้งานได้ง่ายขึ้นหน่อยนะครับถ้าอย่างไปตัวเมื่อกี้ต้องทอยให้ออก3นะครับเอฟเฟกต์ถึงจะไร้ผลนะแต่ว่าตัวนี้ออก 1 3 6 ก็ยังพอไหวครับการ์ดใบต่อไปเทพมารลูกเหล็กกอก้อนครับผมเทพมารลูกเหล็กกอก้อนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล3พลังโจมตี 450 ป้องกัน 400 การ์ดใบนี้นะครับมีอยู่3เอฟเฟกต์ด้วยกันโดยแต่ละเอฟเฟกต์นั้นสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือถ้ามอนสเตอร์มีการ battle นะครับเมื่อจบ damage step นั้นไปแล้วปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 เราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บนมือของเรา หรือการ์ดที่เซตอยู่บน field ของเราก็ได้นะครับโดยต้องเป็นการ์ดกับดักนะเอาการ์ดกับดัก1ใบนั้นส่งลงสุสานไปแล้วทีนี้ การ์ดที่อยู่ในแนวคอลัมน์เดียวกับการ์ดใบนี้จะต้องถูกทำลายทั้งหมดครับผมก็คือกลิ้งไปทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือกลิ้งไปทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักของอีกฝ่ายหนึ่งได้สบายๆเลยครับทีนี้เอฟเฟกต์ที่ 3 ของมันนะครับผมเอฟเฟกต์นี้แหละเป็นเอฟเฟกต์ทอยลูกเต๋านะนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดและถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่นะครับเราจะสามารถเลือกการ์ดที่อยู่ในสุสานของเราได้1ใบทอยลูกเต๋า1ครั้งครับถ้าเกิดว่าหน้าออก 6 เมื่อไหร่ปุ๊บเราจะสามารถเอาการ์ดที่เราเลือกจากสุสาน1ใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับผมต้องออก 6 อย่างเดียวนะครับผมออก 1-5 ปุ๊บฟาวนะครับผมการ์ดที่เราเลือกจากสุสานก็ไม่ได้กลับขึ้นมือนั่นเองครับการ์ดใบต่อไป Death Rook Demon ครับผม Death Rook Demon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าปีศาจเลเวล 3 พลังโจมตี 1,100 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับผู้เล่นที่ควบคุมมันต้องจ่าย Life Point ทุกๆ Standby Phase ครับผมและทีนี้ถ้าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมอยู่นะครับให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งถ้าเกิดว่าหน้าออก 3 ปุ๊บก็ให้เอฟเฟกต์นั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับและทีนี้ถ้าเกิดว่ามี Genocide King Demon บน field ของเราเนี่ยถูกทำลายลงสุสานไปปุ๊บเราจะสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปสุสานได้นะครับหลังจากนั้นอัญเชิญ Genocide King Demon 1ตัวนั้นจากสุสานลงมาบน field แบบพิเศษได้ครับการ์ดใบต่อไป Agido ครับผม Agido เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่า fairy เลเวล 4 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,300 การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้ลงไปสุสานเมื่อไหร่ปุ๊บให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งนะครับพอทอยลูกเต๋าเสร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่า fairy 1ตัวที่มีเลเวลเท่ากับหน้าลูกเต๋าที่ออกมานะครับมอนสเตอร์เผ่า fairy ตัวนั้นที่เราเลือก1ตัวเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทอยลูกเต๋าออกมาแล้วหน้าออกเป็น6นะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีเลเวลมากกว่า 6 ได้ด้วยนั่นเองครับผมการ์ดใบต่อไป Inferno Queen Demon ครับ Inferno Queen Demon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าปีศาจเลเวล 4 พลังโจมตี 900 ป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้นะครับผู้เล่นที่ควบคุมมันก็ต้องจ่าย Life Point 500 ในทุกๆ Standby Phase ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าของเอฟเฟกต์การ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมอยู่นะครับให้เราทอยลูกเต๋า1ครั้งถ้าหน้าออก 2 หรือ 5 ปุ๊บเอฟเฟกต์นั้นจะไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ในทุกๆ Standby Phase Monster ที่ติดชื่อ Demon 1ตัวจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 ไปจนกว่าจะจบ End Phase ครับผมก็คือเลือกเพิ่มพลังโจมตีให้มอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Demon เลยนะการ์ดใบต่อไป Cuban ครับผม Cuban เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสายฟ้าเลเวล 4 พลังโจมตี 600 ป้องกัน 1,900 ครับการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase นะก็คือทอยลูกเต๋าไปเลยครับผมพอทอยลูกเต๋าเสร็จปุ๊บตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน field ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ทั้งแบบปกติหรือแบบพิเศษโดยเป็นตัวที่มีเลเวลเท่ากับหน้าลูกเต๋าที่ออกอย่างเงี้ยครับผมไม่สามารถอัญเชิญลงมาได้เลยนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้ก็ใช้งานได้ทั้ง turn เราแล้วก็ turn อีกฝ่ายใช่ไหมถึง turn ปุ๊บก็ ทอยลูกเต๋าเสร็จปั๊บก็จะเป็นการบล็อกการอัญเชิญไว้นะครับแต่ก็ค่อนข้างดาบสองคมนะครับถ้าเกิดว่าเราทอยไม่ดีปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเราเองก็ไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ได้เหมือนกันนะครับผมการ์ดใบต่อไป Cyclops ครับผม Cyclops เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 200 ครับเอฟเฟกต์ของตัว Cyclops นะครับผม turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเรานั่นก็คือทอยลูกเต๋าไปเลย 1 ครั้งครับผมทีนี้หน้าลูกเต๋าออกมาเท่าไหร่ปุ๊บเอฟเฟกต์ก็จะเป็นไปดังนี้ครับถ้าหน้าลูกเต๋าออกมา1นะครับผมเราสามารถดูการ์ดบนมือของอีกฝ่ายได้นะครับพอดูเสร็จปุ๊บเลือกการ์ดจากบนมือนั้น1ใบส่งลงสุสานไปครับและถ้าเกิดว่าหน้าลูกเต๋าออกมาเป็น2-5นะครับผมให้เราเอาการ์ดบนมือของเรา1ใบส่งลงไปสุสานครับและถ้าเกิดว่าหน้าออก6ไปเลยปุ๊บเราจะต้องทิ้งการ์ดจากบนมือทั้งหมดไปนะครับเอฟเฟกต์ดูเหมือนจะเป็นผลเสียกับเราใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามี combo ที่เอาไว้ใช้ตอนมอนสเตอร์จากบนมือของเราส่งลงสุสานไปอะไรพวกนี้ Dark World อย่างเงี้ยก็พอได้ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ combo ต่อเนื่องได้ด้วยนะครับการ์ดใบต่อไป Shadow Knight Demon ครับผม Shadow Knight Demon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าปีศาจเลเวล4พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,600 การ์ดใบนี้นะครับผู้เล่นที่ควบคุมมันก็ต้องจ่าย Life Point 900 ในทุกๆ Standby Phase ครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมอยู่ให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งถ้าเกิดว่าหน้าออก3ปุ๊บเอฟเฟกต์นั้นก็ไร้ผลแล้วก็ถูกทำลายไปครับทีนี้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งของการ์ดใบนี้นะถ้าเกิดว่ามันสามารถโจมตีแล้วก็มอบความเสียหายให้กับ Life Point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นจะเหลือครึ่งเดียวนะครับแหมก็เป็นมอนสเตอร์เลเวล4ที่มี status โหดขนาดนี้ก็คงโจมตีหนักๆไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับการ์ดใบต่อไป Genocide King Demon ครับผม Genocide King Demon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล4พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้นะครับถ้าบน field ของเราไม่มีการ์ดติดชื่อ Demon เราจะไม่สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ทั้งแบบปกติหรือแบบ reverse ได้นะครับผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้ก็ต้องจ่าย Life Point 800 ในทุกๆ Standby Phase ครับผมและทีนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมอยู่ให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าหน้าลูกเต๋าออก2หรือ5ปุ๊บเอฟเฟกต์ก็จะไร้ผลแล้วก็การ์ดใบนั้นต้องถูกทำลายไปและอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของมันคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle และทำลายมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้นะครับเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่สามารถใช้งานได้ครับการ์ดใบต่อไป Snipe Stalker ครับผม Snipe Stalker เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล4พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 600 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือทิ้งการ์ดจากบนมือไป1ใบนะครับหลังจากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่บน field 1ใบทอยลูกเต๋า1ครั้งถ้าหน้าลูกเต๋าออกมาเป็น2ถึง5นะครับการ์ดที่เราเลือกนั้นก็จะต้องถูกทำลายไปครับการ์ดใบต่อไปเนซูมิฮานาบิครับผมเนซูมิฮานาบิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าสัตว์ป่าเลเวล4พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 200 ครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้อย่างแรกก่อนเลยนะคือมันไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบ fusion synchro Xyz แล้วก็ลิงก์นะครับผมเรียกว่าใช้อัญเชิญมอนสเตอร์ใน Extra Deck ไม่ได้เลยนั่นแหละนะเอฟเฟกของเจ้านี่นะครับผมอันแรกเลยก็คือว่าถ้ามันถูกอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้วางเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้ 6 เม็ดครับผมทีนี้เอฟเฟกที่ 2 ต่อมาก็คือในช่วง End Phase ของเราให้เอาการ์ดใบนี้ไปให้อีกฝ่ายควบคุมครับและเอฟเฟกที่ 3 ตามมาเลยคือ turn ละครั้งถ้าการ์ดใบนี้ถูกมอบให้อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมโดยที่ว่ามันมีเคาน์เตอร์วางอยู่ให้เราทอยลูกเต๋า1ครั้งนะครับผมหน้าลูกเต๋าออกมาเท่าไหร่เราจะสามารถถอดเคาน์เตอร์จากการ์ดใบนี้ได้ตามจำนวนนั้นนะครับผมซึ่งไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับคือเคาน์เตอร์ที่ถอดได้ครับผมให้นับว่าเป็นจำนวนเท่ากับหน้าลูกเต๋าที่ออกหรือต่ำกว่านะครับผมสมมุติว่าหน้าออก5ปุ๊บเราจะเอาเคาน์เตอร์ออกสัก3เม็ด4เม็ดก็ได้แต่ออก6ไม่ได้ครับผมเพราะว่าหน้าลูกเต๋าออกแค่5นั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้นะครับทอยลูกเต๋าแล้วก็ค่อยๆถอดเคาน์เตอร์ไปแล้วจังหวะที่ถอดเคาน์เตอร์นั้นเคาน์เตอร์ถูกถอดออกไปหมดปุ๊บให้ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปแล้วก็มอบความเสียหายให้กับผู้เล่นคนนั้น 2,000 point กันไปเลยครับผมซึ่งอันนี้แม่งเป็นการ์ดที่แบบดวงมากถ้าจังหวะมาลงที่เราพอดีปุ๊บเราก็โดนความเสียหาย 2,000 ไปได้นะครับแต่ถ้าเราไปใช้ในจังหวะที่อยู่ใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บและอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนควบคุมการ์ดใบนี้ก็จะเท่ากับว่าผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้ก็คือตัวของเขาเองใช่ไหมก็จะได้รับความเสียหายไป 2,000 point นั่นเองครับการ์ดใบต่อไป Roulette Bomber ครับผม Roulette Bomber เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวล4พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับในช่วง Main Phase ของเราให้ทอยลูกเต๋า2ครั้งนะครับผมหลังจากนั้นให้เลือกลูกเต๋ามา 1 อันครับผมหน้าของลูกเต๋าที่เราเลือกเป็นเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ที่มีเลเวลเท่ากับหน้าลูกเต๋าที่เราเลือกนั้น 1 ตัวทำลายทิ้งไปได้ครับถือว่าก็ทอยลูกเต๋า2ครั้งก็เป็นการเพิ่มโอกาสได้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการทอยลูกเต๋า1ครั้งนั่นเองครับการ์ดใบต่อไป Astra Ghoul ครับผม Astra Ghoul เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่า Undead Level 5 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 2,000 ครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่า 1 ตัวจากในสุสานของเรานะครับมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งป้องกันแล้วก็เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลไปด้วยครับและนอกจากนั้นแล้วในช่วง End Phase มันก็จะถูก remove ออกไปจากเกมนะครับส่วนเอฟเฟกที่ 2 ของมันคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน Main Phase ของเรานั่นก็คือทอยลูกเต๋า1ครั้งครับผมเมื่อเราทอยลูกเต๋าเสร็จแล้วมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราทุกตัวจะมีเลเวลเท่ากับหน้าลูกเต๋าที่ออกมาไปจนกว่าจะจบ turn ครับอันนี้คือใช้เป็นการอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ได้นะครับวงเล็บด้วยว่าถ้าหน้าลูกเต๋าที่ออกเนี่ยมันพอดีเป๊ะกับมอนสเตอร์ Exceed ที่มี rank ตามนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีแต่มอนสเตอร์ Exceed rank 4อย่างเงี้ยแล้วหน้าลูกเต๋าออกมาเป็น5ปุ๊บก็ game over เหมือนกันนะครับไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ได้นั่นเองเนาะการ์ดใบต่อไปราชาปีศาจอัศนีบาทสเกลเดมอนครับผมราชาปีศาจอัศนีบาทสเกลเดมอนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล6พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 1,200 ครับผู้เล่นที่ควบคุมการ์ดใบนี้จะต้องจ่าย Life Point 500 ในทุก Standby Phase นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งควบคุมอยู่ให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งครับพอทอยลูกเต๋าเสร็จปุ๊บถ้าหน้าออก1 3 6ปุ๊บเอฟเฟกนั้นจะไร้ผลแล้วก็ถูกทำลายไปครับก็เรียกว่าเหมือนกับพวกแบบว่า demon หมากรุกหลายๆตัวที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเจ้าตัว Skull Demon ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต่อจากนี้ครับผมการ์ดใบต่อไป Maximum 6 ครับผม Maximum 6 เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล 6 พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,600 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญโดยการ release ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยให้ทอยลูกเต๋า1ครั้งนะครับพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 200 คูณหน้าลูกเต๋าที่ออกไปนะครับผมตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน field นะเพราะว่าเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีส่วนใหญ่บางครั้งเราจะเห็นว่าเพิ่มพลังโจมตีไปจนถึงจบ turn อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวของ Maximum Six ถ้าเกิดว่าเราเรียกมันลงมาแล้วก็ทอยลูกเต๋าออกมาได้ 6 ปุ๊บพลังโจมตีก็เพิ่ม 1,200 ไปกันยาวๆเลยครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้ายนะครับใบนี้คือ God August ครับผม God August เป็น Monster Effect ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล 7 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,450 ครับผมการ์ดใบนี้เรียกว่าเป็น Ace Monster ของโอโทงิริวจิก็ว่าได้นะครับที่จริงผมก็สังเกตเหมือนกันนะว่าการ์ดที่มีเอฟเฟกต์เป็นลูกเต๋าก็บางตัวเอามาจากเกม Dungeon Dice Monster ที่โอโทงิเป็นคนคิดค้นซะด้วยนะครับยิ่ง God August ตัวนี้เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ตัวโปรดของโอโทงิอย่างที่ว่าไปนะเอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับคือ turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะครับคือทอยลูกเต๋าไปเลย 3 ครั้งครับผมซึ่งพลังโจมตีของ God August จะเพิ่มขึ้น 100 point คูณจำนวนหน้าลูกเต๋าที่ออกมานะครับแหมถ้าเกิดว่าทอยลูกเต๋าลูกเดียวก็ว่าไปนะนี่ทอย 3 ลูกอ่ะถ้าออก 6 สัก 3 ลูกอย่างนี้พลังโจมตีก็เพิ่มขึ้น 1,800 กันไปเลยครับพลังโจมตีป้องกันของ God August ที่จะเพิ่มขึ้นด้วยเอฟเฟกต์นี้ของมันนะเพิ่มไปจนกว่าจะจบ turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งครับทีนี้นอกจากเอฟเฟกต์ทอยลูกเต๋าแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีใช่ไหมครับผมถ้าเกิดว่าหน้าลูกเต๋าที่ออกมามีหน้าเบิ้ลยกตัวอย่างเช่นออกมา 5 3 3 ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยถือว่านับว่าเอฟเฟกต์สำลิดผลนะถ้าเอฟเฟกต์ออกมาเป็นเลขเบิ้ลตามนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมดังนี้ด้วยครับถ้าเกิดว่า 2 ใน 3 มีเลขเบิ้ลเป็น 1 หรือ 2 นะครับการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์และไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ไปจนกว่าจะจบ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งครับและถ้าเกิดว่าเลขเบิ้ลออกมาเป็น 3 หรือ 4 เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 2 ใบ และถ้าเกิดว่าเลขเบิ้ลเป็น 5 หรือ 6 ปุ๊บใน turn นั้นตัวของ God August จะสามารถโจมตีผู้เล่นได้โดยตรงครับผมทีนี้นะครับมันมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเราทอยลูกเต๋า3ลูกใช่ไหมครับถ้าออกเป็นเลขเบิ้ลเลขใดเลข1ก็จะเกิดเอฟเฟกต์แบบเมื่อกี้ที่บอกไปแต่ถ้าเกิดว่าเราทอยลูกเต๋าได้ 3 ลูกแล้วหน้าออกเหมือนกันหมด 3 ลูกเลยเอฟเฟกต์ที่ผมบอกมาเมื่อกี้ครับผมว่าไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดจั่วการ์ดได้2ใบแล้วก็โจมตีผู้เล่นได้โดยตรงอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าหน้าลูกเต๋าเหมือนกัน3ลูกปุ๊บเอฟเฟกต์เมื่อกี้ที่เล่ามาทำงานได้หมดเลยครับผม God August จะกลายเป็นมอนสเตอร์สุดโหดได้เลยนั่นเองนะครับนึกภาพอย่างที่ผมบอกยกตัวอย่างไปว่าถ้าเกิดว่าหน้าออก6สัก3ลูกเลยใช่ไหมพลังโจมตีก็จะกลายเป็น 4,300 และยังโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรงสักด้วยนะครับแล้วก็ มันไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์จากการต่อสู้ด้วยครับบอกเลยว่าโหดจริงนะครับสมกับเป็น Ace Monster ของโอโทงิริวจิผู้คิดค้นเกมลูกเต๋าเลยนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด monster effect ทั่วๆไปนะครับผมทอยลูกเต๋าแล้วก็เอฟเฟกต์เกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นบ้างก็ตามนี้เลยครับ20ใบซึ่งถือว่าเป็นการ์ดวัดดวงที่มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้เดี๋ยว part ต่อไปก็จะได้พูดถึงพวกแบบมอนสเตอร์ที่ไม่ได้เป็น monster effect ธรรมดาธรรมดาแล้วแต่ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Deck อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยวรอ part 2กันนะท่านผู้ชมฟังแล้วนะครับผมรู้สึกว่ายังไงบ้างครับผมคิดว่าอยากจะเอาการ์ดใบไหนเข้าไปเล่นใน deck บ้างนู่นนี่นั่นหรือเปล่าหรือเคยใช้มาแล้วนะครับทอยลูกเต๋าออกยากออกง่ายอะไรยังไงนะครับผมเอฟเฟกต์คุ้มค่ากับการทอยลูกเต๋าไหมอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ